นั่งพักไปอีก มาดูพี่ปุ้ยว่าจะเป็นยังไงนะคะ เห็นพี่หนาวทับ มาดู พี่ปุ้ยคอยดูอยู่ใกล้ๆเลย พี่ปุ้ยบอกว่าห้ามเล่นกันแรงนะ เดี๋ยวจะเจ็บตัวเอา นู่น มันใช่ที่นั่งไหม มันใช่ที่นั่งไหมลูก ได้ทีเอาใหญ่เลย ได้ทีเอาใหญ่เลย แม่ดาวไม่อยู่ วันนี้ยายไม่อยู่ แก้เผ็ดน้องเหรอโอ้ยดูเขาโชว์งานน้อยๆให้แม่ๆดู เต็มหัวไม่จ่าแล้วเนี่ย เอ๊ะ พี่ปุ้ย เห็นไหมยายมาแล้ว อ้าว ยายมาแล้ว พี่เลี้ยงนี้ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ พี่เลี้ยงใจเย็นๆ หยุดหยุด อย่าตีน้อง เอ๊ะ พี่ปุ้ย เดี๋ยวเหอะ พี่เลี้ยงนี่ คิดหนักแล้วนะคะแม่ คิดหนักทั้งพี่ทั้งน้อง ใครจะเป็นคนโดนคนแรกทีนี้นี่ หนาวไปฟ้องยายแล้ว โอ้ย ทรุดลงไปกับพื้นเลย โอ้ย จูไม่รู้เรื่อง โอ้ย หัวใจแตกสลายรอบที่สอง จูไม่รู้เรื่องนะแม่ จูไม่ได้แกล้งน้อง โอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ เอ๊ะ ไม่ต้องทำหน้าเศร้าทั้งสอง โอ้ย ไม่รู้เรื่อง ยังปฏิเสธอยู่นะคะแม่แม่ มาแล้ว โดนหนีไหมเนี่ย ยายไม่อยู่ ยายไม่อยู่ตีกัน เอา นู่น ความจริงนี่ก็คือถือว่าเลี้ยงน้องได้ดีนะคะแม่ จะคอยแบบปรามไว้ก่อนเลย คอยปรามน้องไว้ก่อนเลย พี่จูก็แกล้งน้องเหมือนกัน น้องก็แกล้งพี่จูต่างคนต่างแกล้ง เท่ากับเสมอกัน 1-1 เอาอยากทำน้องอะไรเนี่ย ยายไม่อยู่นะ เดี๋ยวยายมานะพี่ปุ้ย ดูยายทำหน้าใครตีกันเมื่อกี้ นี่ <laughs> ไปคนละทิศละทางเลยค่ะแม่แม่ พี่จูแกล้งหนาวอีกแล้ว พี่จูแกล้งหนาวอีกแล้วพ่อ พ่อพี่จูแกล้งหนาว โอ้ย โอ้ยดู พี่จูแกล้งหนาวหรือว่าหนาวแกล้งพี่จู สนุกเขาเลย อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งนะคะแม่แม่ดู ไหนไหน ใครทาแป้งบ้าง โอ้ย พ่อบอกหนาวดื้อเหรอ หนาวดื้อแม่แม่ ต้องจูต้องจัดการเดี๋ยวหนาวจะเกินเลยนะแม่แม่อะทับน้องเลย อย่าถีบน้องนะลูก โอ้ยโอ้ยหนักพุงค่ะแม่แม่อาบน้ำเดินเล่นอาบน้ำปะแป้ง โอ้ย ทำไมสวยจังเลยอาบน้ำนี่ สวยที่สุด สวยที่สุดในย่านแม่วางนะคะแม่นุ่น ดูวันนี้ได้ทีเอาใหญ่เลย ได้ทีเอาใหญ่เลย แม่ดาวไม่อยู่ วันนี้ยายไม่อยู่ ยายไม่อยู่จูจะจัดการหนาวเองหนาวชอบดื้อจังเลย หนาวชอบแย่งกินนมพี่จู อาบน้ำเหรอ อาบน้ำแล้วก็ปะแป้งวันนี้พี่ปุ้ยเป็นพี่เลี้ยงนะคะแม่แม่ โอ้ยยายไม่อยู่นี่ ยายไม่อยู่นี่แกล้งน้องเลย น้องจะ ขี้แตกแล้วนะนั่น ไม่ดูไซส์ตัวเองเลยพี่นี่ วันนี้พี่ปุ๊กเป็นพี่เลี้ยงนะคะเข้าทางน้องจูเลย แก้เผ็ดน้องเหรอโอ้ยดูเขาโชว์งานน้อยๆให้แม่ๆดูไหนโชว์งานน้อยๆให้แม่ๆดูก่อนพี่หนาว เร็วๆพี่หนาวสุดหล่อนี่แม่ๆเห็นงา สุดหล่อของหนาวไหมฮะ นี่งาน้อยเขานะคะแม่ๆยายไม่อยู่หมูล่าเริง ถ้ายายอยู่นี่เล่นแบบนี้ไม่ได้ยายกลัวจะเจ็บตัวกันตอนนี้ยาย แอบเผลออยู่ สนุกเด็กๆเลยอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาปะแป้งมีพี่เลี้ยง ใจดีคอยดูความเรียบร้อยอยู่ใกล้ๆนะคะไม่ให้ พี่ปุ้ยก็มือเร็วใช่ย่อยนะ อย่าทำน้องลูกน้องแค่เล่นกันลูกโอ้ยเห็นไหม น้องเศร้าเลยโอ้หัวใจแตกสลายพี่ปุ้ยบอกว่าอย่าเล่นกันเลยพี่ปุ้ยก็แอบแบบสะกิดเบาๆค่ะแม่แม่ป้าเอ๋ พี่หนาว พี่เลี้ยงของเรานี่มือเร็วเหมือนกัน <laughs> ดื้อนิดหน่อยไม่ได้เลยพี่เลี้ยงมือเร็วมาก วันนี้พี่ปุ้ยเป็นผู้ดูแลเด็กๆนะคะแม่ๆก็จะแบบ คอยดู คอยเพี้ยก้นว่าใครดื้อ อ้าว วันนี้ยายไม่อยู่พี่จูก็เอาใหญ่เลย หนาวดื้อเหรอนี่ทับหนาวไปเลยหนาวชอบดื้อ นนโอ้ยไม่ดูตัวเอง ไม่ดูหุ่นตัวเองเลย จะขี่น้องนั้น เอาฮึบ ลุกขึ้นเร็ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยใครนั่งพุงกลาง ใครนั่งพุงกลางเนี่ย อ่ะนั่งพักไปอีก มาดูพี่ปุ้ยว่าจะเป็นยังไงนะคะเห็นพี่หนาวทับ มาดู พี่ปุ้ยคอยดูอยู่ใกล้ๆเลย พี่ปุ้ยบอกว่าห้ามเล่นกันแรงนะเดี๋ยวจะเจ็บตัวเอา นู่น มันใช่ที่นั่งไหม มันใช่ที่นั่งไหมลูก ทีใครทีมันนะคะแม่โอ้ยโอ้ยนนนน สนุกอะลูก พี่หนาว พี่หนาวจะนั่ง โอ้ยโอ้ยมีเด็กขยี้ตา มีเด็กขยี้ตาจะง่วงนอนแล้วหรือเปล่าเนี่ยอะเล่นให้เต็มอิ่มก่อนนะคะแม่ โอ้ย โอ้ยเต็มหัวแล้วพี่ปุ้ยนน เต็มหัวไม่จ่าแล้วเนี่ยแอะ พี่ปุ้ย เห็นไหมยายมาแล้วอ้าว ยายมาแล้ว พี่เลี้ยงนี้ก็ แอะแอะ พี่เลี้ยงใจเย็นๆ หยุดหยุด อย่าตีน้อง แอะพี่ปุ้ย เดี๋ยวเหอะพี่เลี้ยงนี่ ความจริงก็คือพี่เลี้ยงน้องจูส่วนพี่ปุ๊กจะเป็นพี่เลี้ยงต้นหนาว นี่ดื้อไม่ได้เลยหนาวดื้อกับพี่ปุ้ยไม่ได้นะพี่ปุ้ยเพี้ยเลย เอ๊ะเราดิ นุ่น อย่าแกล้งน้องลูกอย่าแกล้งน้อง เห็นไหมน้องไปฟ้องยายแล้วนั่น น้องไปฟ้องยายแล้วเห็นไหมไปแล้ว โอ้ยมาเร็วลูกมานุ่นยายเขารอรับ พี่ปุ้ยแกล้ง พี่ปุ้ยแกล้งน้องเห็นไหมน้องไปแล้ว นุ่น หนาวไปฟ้องยายแล้วเด้อเตรียมตัวไว้นะสองคนเนี่ย เอ๊ะ หนาวไปฟ้องยายแล้วเตรียมตัวไว้เลยเมื่อกี้ใครแกล้งน้องพี่ปุ้ยเปล่า จูไม่รู้เรื่องนะแม่ จูไม่ได้แกล้งน้อง เมื่อกี้ใครแกล้งน้อง เซตหนาวไปฟ้องยายแล้วเซตไม่ต้องทำหน้าเศร้าทั้งสองโอ้ยไม่รู้เรื่อง ยังปฏิเสธอยู่นะคะแม่แม่โอ้ยไม่รู้เรื่อง จูไม่รู้เรื่องนะแม่จูไม่ได้แกล้งน้องโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้ อ๋อหนูไม่ได้แกล้งเหรอลูก หนาวไปฟ้องยายแล้วโอ้ย โอ้ย เสร็จงานนี้ใครจะโดนงวงใหญ่ๆโบกเนี่ยฮะพี่ปุ้ยอะ คิดหนักแล้วนะคะแม่คิดหนักทั้งพี่ทั้งน้อง ใครจะเป็นคนโดนคนแรกทีนี้นี่ หนาวไปฟ้องยายแล้ว โอ้ยสุดลงไปกับพื้นเลยโอ้ยจูไม่รู้เรื่อง โอ้ยหัวใจแตกสลายรอบที่สอง โอ้ยจูไม่รู้เรื่องนะแม่ จูไม่ได้แกล้งน้องนะ น้องก็นู่นเลยค่ะแม่ น้องไปออเซาะยายอยู่ข้างบนนู้น น้องไปออเซาะยาย ส่วนสองคนนี้คือคิดหนักอยู่ว่า เราจะแก้ตัวว่ายังไงดี อ่ะปรึกษากันก่อนพี่ปุ้ยกับน้องจูอ่ะ อันนี้ก็ห่วงน้องใหญ่เลย เซตใครจะรับผิดเนี่ยเมื่อกี้ใครแกล้งน้อง พี่ปุ้ยหรือเปล่า พี่ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยรับผิดชอบเองปุ้ยแค่ดุน้องเฉยๆเดี๋ยวน้องจะซน กลัวยายจะมาดุเอา ยายนู่นนู่นแม่ดูทางนู้นนู่น นู่นทางนู้นเข้าไปออซอยาย ไปออซอยายมาเร็วลูกมาเล่นกันเร็ว มาเล่นกับน้องเร็วมาเล่นกับพี่จูเร็วลูก พี่หนาวคนเก่งพี่หนาวไม่ดื้อหรอก หนาวไม่ดื้อแล้วครับหนาวแค่เล่นเฉยๆครับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอย่าแกล้งน้องมาแล้ว โดนหนีไหมเนี่ย ยายไม่อยู่ <laughs> ยายไม่อยู่ตีกัน เอา นู่น ความจริงนี่ก็คือถือว่าเลี้ยงน้องได้ดีนะคะแม่จะคอยแบบ ปรามไว้ก่อนเลย คอยปรามน้องไว้ก่อนเลยแอะไม่เอา ไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่เอา เนี่ยนี่ถือว่า <laughs> พี่เลี้ยงใครพี่เลี้ยงมันเด้อ ไม่เอารักน้องลูกรักน้องด้วยรักน้อง น้องไม่ซนแล้วเห็นไหมน้องไม่ซนแล้ว น้องไม่ซนแล้วครับ พี่ปุ้ยอย่าแกล้งน้องอย่าตีน้องนะ หนาวไม่ชนแล้วดูหนาวแบบเรียบร้อยไปเลยยัง <laughs> พี่เลี้ยงมือเร็วด้วย เอาจนน้องไม่กล้าซนเลย หนาวไม่ซนเนาะลูกเนาะหนาวไม่ซนครับ โอ้ยไหนโชว์งานน้อยๆให้แม่ๆดูหน่อย หนาวไม่ซนแล้วครับพี่ปุ้ยหนาวไม่แกล้งพี่จูแล้วพี่จูก็แกล้งน้องเหมือนกันน้องก็แกล้งพี่จูต่างคนต่างแกล้งเท่ากับ เสมอกัน1-1เอาอยากทำน้องอะไรเนี่ย ยายไม่อยู่นะเดี๋ยวยายมานะพี่ปุ้ย ยายมาแล้วนะพี่ปุ้ยนะ น้องหนาวโอ้ยทำบาปหนาวแม่ ฟ้องพ่อจ๋าไป บอกพ่อจ๋าเด้อ โอ้ยดูเขาทำหน้าเศร้าแม่ใครว่าหนาวของแม่ แอะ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 ขานั่นพี่ปุ้ย ไม่เอาไม่ทำน้องลูก โกรธอะไรน้องเนี่ยฮะ โกรธอะไรน้องนักหนา <laughs> แย่โอ้ยไปละไปฟ้องยายต่อ ยายมาแล้วเด้อ ยายมาแยกย้ายยายมาแล้วแยกย้ายค่ะแม่แม่ตัวใครตัวมัน <laughs> พี่ปุ้ยตัวใครตัวมันพี่ปุ้ย ปุ้ยว่าไปดีกว่าไปแล้ว น้องจูหนีก่อนเพื่อน สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องน้องจูเนียร์ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แม่ควานก็เอาความน่ารักมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ แยกย้ายค่ะยายมามองแล้ว <laughs> ดูยายทำหน้าใครตีกันเมื่อกี้ นี่ <laughs> ไปคนละทิศละทางเลยค่ะแม่แม่ พี่ปุ้ยอยู่นู่น พี่ปุ้ยอยู่นู่น ส่วนยายอยู่นี่ วงแตกเลย บ๊ายบายค่ะ